สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family ครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับเอาวันนี้เราเจอกันในวัน matchday นะครับเจอกันช้าหน่อยช่วงพักบ่ายนะครับก่อนที่แมนยูนั้นจะเล่นกับฟูแล่มนะครับในค่ำคืนวันนี้ช่วง3ทุ่มนะฮะก่อนอื่นต้องกราบขออภัยครับ2วันที่ผ่านมาเราไม่ได้เจอกันนะครับเนื่องจากว่าผมเองก็ติดภารกิจเยอะมากนะครับเนื่องจากต้องเคลียร์งานทีหลายอย่างเลยครับเพื่อที่จะเดินทางไปอังกฤษนะครับกับทางคาราบาวนะครับมาไปดูเกมฟุตบอลคาราบาวคัพในรอบรองชนะเลิศเลก2อาร์เซนอลเชลซีนะครับแล้วก็แมนซิตี้กับนิวคาสเซิลนะครับขอบคุณคาราบาวมากๆขอบคุณคาราบาวเป็นอย่างสูงครับที่เรียกว่าชวนฟลุกแฟมนะครับไปเชียร์บอลเชียร์บาวนะครับเชียร์ที่สุดเชียร์กับคาราบาวนะครับรับรองงานนี้มันแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันก็แล้วกันนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าเราเลยไม่ได้เจอกัน2วันนะครับเพราะว่าผมต้องเคลียร์อะไรหลายๆอย่างเลยและแถมวันนี้ก็เจอกันช้าด้วยนะครับในวัน matchday กราบขออภัยนะฮะอ่ะวันนี้เราคุยกันพรีวิวเช่นเคยครับเกมที่แมนยูนั้นจะเล่นกับฟูแล่มนะครับผลการแข่งขันจากเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเอาอีกแล้วนะครับอยู่ top four แล้วก็โดนแซงละนะครับก็เตะตามหลังนะครับดังนั้นหน้าที่ของแมนยูก็คือเอาตำแหน่ง top four กลับมานะครับจากเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เรามาคุยกันพรีวิวเช่นเคยครับทุกคนครับว่า ไมเคิลคาริกจะจัดทัพจัดทีมอย่างไรนะครับผมเองก็ มีทีมในใจของผมเหมือนกันนะครับอยากจะแชร์กับทุกคนนะครับว่าเมื่อไม่มีแพทริกดอกูนะครับ choice ในการเลือกใช้ตัวริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ย แบบไหนดีครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับมาพรีวิวไปด้วยกันนะครับก่อนอื่นเลยครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของ Fluke Fam นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจาก Fluke Family ครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาพรีวิวพูดคุยภาพรวมก่อนเกมนะครับที่แมนยูนั้นจะเล่นกับฟูแล่มในค่ำคืนวันนี้นะฮะถ้าเราว่ากันด้วยตารางคะแนนครับทุกคนครับก่อนลงสนามในค่ำคืนนี้เนี่ยเราโดนเชลซีโดนลิเวอร์พูลนะครับแซงขึ้นไปแล้วนะครับผีแดงโดนละนะครับตอนนี้แมนยูมาอยู่ที่6ของตารางนะครับแต้มณปัจจุบันเนี่ยมี38แต้มนะครับแล้วก็ ฟูแล่มครับทุกคนครับฟูแล่มจริงๆแล้วต้องบอกว่าปีนี้ก็ถือว่าฟอร์มไม่เลวนะครับมี34แต้มเท่ากับเอเวอร์ตันก่อนที่จะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับอันดับติดกันครับแมนยูอยู่ที่6ฟูแล่มอยู่ที่7นะครับหน้าที่ของยูไนเต็ดก็คือการเก็บ3แต้มในเกมนี้นะครับเพื่อกลับไปอยู่ top 4เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นถ้า38แมนยูจะขยับไปมี41นะครับก็จะแซงลิเวอร์พูลแซงเชลซีกลับขึ้นไปอยู่ที่4ของตารางทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน หลักใหญ่ใจความของเกมนี้ที่น่าตามอันนี้ต้องพรีวิวฝากทุกคนก่อนก็คือว่า2เกมที่ผ่านมาเล่นกับแมนซิตี้เล่นกับอาร์เซนอลเป็น2เกมที่ต้องใช้คำว่าคาริกเองก็ใช้ กระบวนการในการเล่นเกมรับเนาะรับทั้งทีมรับอย่างมีวินัยรับแล้วก็รอโต้นะครับให้ทุกทีมให้ลูกทีมนั้นเชื่อมั่นว่าตัวนั้นสามารถเล่นกับซิตี้ได้เล่นกับอาร์เซนอลได้นะครับด้วยกระบวนการที่มีนะครับซึ่งผลก็ออกมา เป็น6แต้มเต็มจาก2เกมแรกของไมเคิลคาริกนะฮะ คราวนี้ เงื่อนไขแล้วก็ปัจจัยในเกมนี้ต้องบอกว่ามันแตกต่างกันออกไปเพราะก็ต้องว่าตามตรงครับเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยเล่นกับฟูแล่มด้วยนะครับ บอลมั่นใจแบบนี้หรือแม้กระทั่งว่าตามหน้าเสือแหละทุกคนครับก็ไม่ได้บอกให้ประมาทนะครับตามหน้าเสือตามหน้าบอล ก็คงจะเนาะไปเล่นเล่นอยู่ดีมาเล่นเกมรับแล้วก็ปล่อยให้ฟูแล่มเดินใส่บุกใส่ก็คงใช่ที่นะครับดังนั้นเนี่ยวันเนี้ยนี่ก็เป็นหนึ่งเกมที่แฟนๆแมนยู จับจ้องนะครับแล้วก็รอดูว่าเมื่อ เล่นกับทีมเบอร์ยักษ์ไปแล้วใช้วิธีการเล่นเกมรับจ๋าๆรับจัดๆมาเจอกับทีมในระดับกลางตารางด้วยกันใช้เอาตารางคะแนนมาคุยกันเจอกับทีมในระดับตอนนี้ที่อยู่ top 6 top 7ด้วยกันอย่างฟูแล่มเนี่ย มันก็ต้องบุกใช่ไหมนะครับเราก็อยากจะดูว่าเมื่อบุกแล้วเนี่ยคาร์ริคมีทีเด็ดขนาดไหนอันนี้ต้องพูดตามตรงว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในสนามก็แล้วกันนะครับ เมื่อต้องเป็นฝ่ายเซตบอลเข้าใส่อย่าลืมนะครับว่าแมนยูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามนะครับในยุคหลังเนี่ยนะครับอาโมริมเทนฮากนะครับเจอทีมที่ตั้งรับ แล้วเอาว่าตามตรงอ่ะพอเจอตั้งรับจ๋าๆไม่มีปัญญาบุกใส่เขานะครับเจอรับต่ำก็ไม่มีปัญญาบุกใส่เขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แมนยูไม่ชอบก็คือว่าเจอทีมที่ไล่เพรสใส่แมนยูก็มีปัญหา ฟูแล่มในยุคของมาโกซิวาณปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่ทีมแบบโอ้โหวิ่งไล่ล่าไล่กดแบบระเบิดระเบ้อแบบอารมณ์แบบ วิลล่านิวคาสเซิลอะไรประมาณนี้นะครับแต่ ฟูแล่มในยุคของมาโกซิวาในช่วงเวลานี้ก็ต้องใช้คำว่าพวกเขาก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มมั่นอกมั่นใจมากๆนะครับใน5เกมหลังรวมทุกรายการรวมเกม FA คัพด้วยพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวคือเกมวันที่แพ้บุกไปแพ้ลีดส์นะครับเกมล่าสุดนั้นเอาชนะไบรตันได้2-1มาโกซิวาทำไปทำมาแล้วต้องบอกว่าทีม เรียกว่าอะไรดีทำฟูแล่มแล้วลงตัวมากขึ้นนะครับด้านหน้ามีราอูฮิมิเนสนะครับข้างหลังเป็นเอมิลสมิธโรนะครับ รวมถึงวิลสันด้วยนะครับที่เป็นหน่วยสนับสนุนเกมรุกนะครับก็ถือว่า เป็นอาวุธที่น่ากลัวเลยครับของฟูแล่มทีมเสถียรครับลงตัวไม่มีจุด บกพร่องใดๆนะครับให้เราได้ไปเรียกว่าเจาะหรือว่าทำลายล้างได้ง่ายๆต้องใช้คำนี้นะครับฟูแล่มของมาโกซินวาดีวันดีคืนเพราะความมั่นคงความเสถียรตรงนี้นี่เองนะครับ นี่คือฝ้าของ ฟูแล่มเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นเคนนี่เตเต้มีข่าวว่าน่าจะได้กลับคืนมาเดี๋ยวต้องรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รอดูอาการของโรดิโกมูนิสนะครับรวมถึงซาซาลูคิชนะครับที่ยังไม่พร้อมนะฮะที่เหลือก็น่าจะพร้อมสับหมดแล้วล่ะนะครับคาวินบาซี่อเล็กซ์อีโวบี้นี่ก็พร้อมเป็นตัวเลือกนะครับรวมถึงซามูเอลชุกเวเอเซ่ด้วยนะครับ ออสการ์บ๊อบเดี๋ยวเราดูว่าเขาจะได้รับโอกาสออกสตาร์ทไหมนะครับในเกมนัดนี้นะฮะอันนี้คือภาพรวมของทาง ฟูแล่มนะครับคราวนี้เราขยับมาดูของเรากันบ้างแน่นอนครับหลักใหญ่ใจความคือปัญหาการบาดเจ็บของแพทริกดอกูนะครับ ดอกูเจ็บพัก10สัปดาห์นะครับ ผ่านมาถึงตรงนี้ก็เหลืออีกประมาณสัก9แล้วนะครับ9สัปดาห์ ดอกูเป็นอาวุธเด็ดของ คาริกนะครับในการเล่นตัวหน้าซ้ายนะครับตัวริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยเล่นตัวบนนะครับ เรียกว่าเป็นไม้เด็ดเลยนะครับความขยันการเล่นตามตำราเล่นตามแท็กติกที่ผมฉายภาพไปจากเกมล่าสุดที่เล่นกับอาร์เซนอลคือการใช้ ดอกูเนี่ยตัดเข้ามาด้านในมาเล่นด้านในมาเล่นร่วมมากขึ้นซึ่งมันทำให้เกมรับของอาร์เซนอลจับทางยากนะครับไม่ต้องใช้ดอกูไปชิดริมเส้นไม่ต้องไป cross ไม่ต้องไปอะไรแบบนั้นแต่ว่า เข้ามาทำงานแบบที่ดอกูเล่นได้เก่งเล่นได้ดีคือเข้ามาเล่นด้านในแล้วเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเกมนี้สิ่งที่เราจะตามกันก็คือว่าคาริกจะ ใช้ใครแทนแพทริกดอกู มันออกได้หลายหน้าครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เบนจามินเชสโกออกสตาร์ทนะครับแล้วก็ใช้คุนย่ากับใช้เอมเบโมถ้าออกแบบนี้อามัดก็จะเป็นสำรองนะครับหรือ มันก็ยังมีการใช้อามัดนะครับเล่นร่วมกันกับคุนย่านะครับแล้วก็เอมเบโมเป็นตัวจริงเชสโกสำรองเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับในเรื่องของ line up นะครับว่า แบบไหนดีแบบไหนสวยนะครับส่วนผู้เล่นในรายอื่นๆเนี่ยอย่างมาไทเดลีกนะครับก็ยัง comeback กลับมาไม่ได้ครับทุกคนครับยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่รวมถึงโจชัวเซิร์ซี่นะครับซึ่ง ในหลายเกมหลังในสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ชื่อหลุดออกจากทีมไปแต่ตอนนี้กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับนี่คือภาพรวม ของ ผู้เล่นของยูไนเต็ดนะฮะ อ่ะมาจัด line up ผู้เล่นในใจกันครับอันนี้ต้องบอกว่าของผมนะของผมนะครับของทุกคนเป็นยังไงบ้างเอาเม้นบอกกันหน่อยก็แล้วกันก่อนที่เราจะเชียร์คู่นี้ช่วง3 ทุ่ม ผู้รักษาประตูคือเซนเนอร์ลัมเมนส์นะครับอุ่นใจมากนะครับทั้งเกมกับแมสซี่เกมกับอาร์เซนอลลูกกลางอากาศอะไรต่างๆนะอาจจะโดนลูกเตะมุมลูก cross ลูกโด่งกดดันอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าโอ้โหจังหวะช่วยเซฟประตูเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เซนเตอร์จัดได้ง่ายสุดคือตอนนี้แฮร์รี่แม็กควายยืนคู่กับลิซันโดมาร์ติเนสเหมือนเดิมครับเปลี่ยนจากนี้ไม่ได้นะครับ แบ็กซ้ายเป็นลุคชอแบ็กขวา อ่ะวันนี้ผมขอนอกใจโล่น้องรักหน่อยก็แล้วกันนะครับ ผมมองว่า มันก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับที่ไมเคิลคาริกนั้นจะสลับแบ็คขวาได้นะครับเห็นดาโลแล้วว่าดาโลเป็นยังไงนะครับอ้าวลองดูซะหน่อยนูแซมาสราอุยกับบทบาทของฟูลแบ็กจริงๆจังๆนะครับในยุคของคาริกนะฮะจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็กลับมาจาก African Cup of Nations ลงมาสำรองเกมก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่ามายืนปิดเรียกว่าป้องกันเกมรับให้หนาแน่นนะครับแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่แมนยูปรับมาเล่นหลัง5เนาะคราวนี้มาดูว่า เกมนี้มีโอกาสขนาดไหนผมเชียร์ให้มาสลาวีออกสตาร์ทในตำแหน่งแบ็คขวาก็แล้วกันนะครับคู่กลางเป็นคู่ที่ดีสุดตอนนี้นะครับนั่นคือกาเซมิโร่กับคอบบี้เมนูนะครับผมว่าไม่น่าจะเปลี่ยนนะครับ เกมรุกแน่นอนฮะบรูโน่ยืนในตำแหน่งเบอร์10นะครับแต่3ประสานเนี่ยใช้ใครนะครับ ผมปักใจว่าแบรนด์เอมิโมเนี่ยทำผลงานได้ดีแล้วล่ะกับตำแหน่งสุดตัวเป้า ผมคิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนเพราะเปลี่ยนแล้วอะไรหลายๆอย่างมันเคลื่อนนะครับทั้งจังหวะจากคนการเล่นแล้วก็มีศูนย์หน้าในสไตล์ที่แตกต่างออกไปผมว่าเอมิโมเล่นหน้าเป้าเหมือนเดิม โดยที่มาทุสคุนยาจะขยับเข้ามาเล่นแทนที่ของพาทิกดอกูที่เจ็บผมมองอย่างนั้นนะครับแล้วก็ทางขวาก็เป็นอามัดเดียโลผมว่าแบบเนี้ยสมดุลของทีมยังคงอยู่ไม่ต้องปรับอะไรให้มากส่วนเบนจามินเชสโกก็ไปเริ่มต้นจากซุ้มมานั่งสำรองก็ต้องว่าแบบนั้นนะครับอันนี้คือ line up ของผมนะฮะส่วนคืนนี้จะออกอย่างไรเดี๋ยวเราตามเชียร์กันผมขอไม่เจอไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับช่วงนี้ถือเคล็ด <laughs> ค่อยๆว่ากันไปทีละเกมนะครับไปกันทีละเกมครับทุกคนครับ มารอดูกันว่า เมื่อต้องบุกคาริกบุกแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวคืนนี้นะครับมาเชียร์กันช่วง 3 ทุ่มนะครับก็ติดตามกันได้นะครับทาง Monomax นะครับเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ติดตามรับชมกันนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับผมอยู่ในช่วงการบินนะครับอยู่บนเครื่องแหละนะครับอยู่บนเครื่องนะครับก็อาจจะเจอคลิปหลังเกมคงจะเจอช้ากว่าเดิมมากๆแหละยังตอบไม่ได้ว่าจะเจอช้าขนาดไหนนะครับแต่ว่า ช่วงสายๆของวันจันทร์ก็คงยังไม่เจอกันช่วงบ่ายก็คงยังไม่เจอต้องกราบขออภัยแต่คลิปนี้จะมา คุยหลังเกมคงน่าจะมาช้ามากๆทีเดียวนะครับผมเองก็ต้องไปตามดูย้อนหลังแต่เข้าใจว่าผมบินเอมิเรตส์ด้วยนะครับเข้าใจว่าบนเครื่อง ดูได้นะครับเอมิเรตส์ข้อดีเอมิเรตส์คือแบบนี้ครับดูการถ่ายทอดสดกีฬาได้ผมคิดว่าผมน่าจะได้ดูสดพร้อมๆกับทุกคนบนเครื่อง วันดีตรงนี้นะอ้าวโอเคนะครับหลังจากนี้สัปดาห์นี้นะครับที่จะถึงนี้นะครับฟลุกแฟมจะเป็นเวอร์ชันฟลุกแฟมกับคาราบาวนะครับเชียร์บอลเชียร์บาวเชียร์สุดกับคาราบาวนะครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้ผมก็จะไปอังกฤษนะครับจากลอนดอนนะครับดูเกมอาร์เซนอลเล่นกับเชลซีนะครับแล้วก็ขึ้นบนนะครับไปดูเกมซิตี้เล่นกับนิวคาสเซิล2เกมติดต่อกันนะครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศและความเคลื่อนไหวมาฝากกันฝากติดตามด้วยนะครับฝากคาราบาวไว้ด้วยนะครับอุตส่าห์มาชวนฟุกแฟมไปอังกฤษด้วยจะไม่อวยได้ยังไง <laughs> อ้าวโอเคมองยังไงบ้างเม้นแชร์พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้เราไปก่อนคลิปหน้าเจอกันหน่อยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ